จิตใจไม่ขาดใจแล้วเรื่องดอกคูณ จากกลันต่อยต่อยโตที่โต ข้ามโขงเชื่อใจโยงไม่ให้เสื่อมสูญ แม่น้ำชีเป็นศักดิ์ศรีผู้รักแม่บุญ แม่ดอก แห่งเมืองเสียงแคน ดวงใจ ดวงนี้ไว้ที่อีสานอายช่วยตำนาน สีข้าวสารเข้ามาแล เบื่อเมืองกรุงขอเลิกยุ่งกับความข้นแค้นดวงใจมอบไว้ให้แฟน อยู่ที่แดนอีสานบ้านเรา ตัดจังกลันต่อย ต่อยโตที่ตรง เสียงแคนดังข้ามโขงเชื่อมใจโยงไม่ให้เสื่อมสูญ แม่น้ำชีเป็นสักขีผู้รักแม่มน พักอายเธอแก้มจูดปูนแม่ดอกคูณแห่งเมืองเสียงแคน ใจ ดวงนี้ไว้ที่อีสานอายจะช่วยตำนานสีข้าวสารเข้ามาแล เบื่อเมืองกรุงขอเลิกยุ่งกับความข้นแค้นดวงใจมอบไว้แฟน สานบ้านเรา
ปรบมือ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอบตรุ่น 11นะครับ
เอา
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ
ทัน ไหม
ช่วงนี้เดี๋ยวจะ ขออนุญาต ปล่อยรำวงนะครับนางรำมาหรือยังครับนางรำเราจะมีนางรำนะครับเหมารอบละ100 บาทนะครับใครสนใจอยากรำเหมาลำวงนะครับเดี๋ยวประธานแม่บ้านคุณตู่นะครับจะเดินไปขายบัตรนะครับเงินนี่
ครับ
รายได้ตอนนี้เหมามาแล้วประมาณ200 รอบ บัตรหมดแล้วนะครับ บัตรหมดนะครับตอนนี้ได้มาแล้ว 14,000 กว่าบาท นางรำมาแล้วนะครับนางรำมาโชว์ตัวตอนนี้เหมามาแล้วนะครับรุ่น11นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าภาพนะครับใช้เงินนี้ไปทำกิจกรรมในงานเลี้ยงรุ่นปีนี้ได้ยอดเหมามาทั้งหมด 1,409 14,930 บาทปรบมือ 14,390 บาทนะครับโดยประธานแม่บ้านคุณตู่นะครับ ส่วนรายชื่อที่เหมามา ขออนุญาตอ่านนะครับระหว่างรอนางรำนะครับ พ่อเลี้ยงกฤษดาเหมามา10 รอบ 1,000 บาทปรบมือ
ครับยังมีอีกครับคุณพิมพ์ เจษดานะครับท่านสนับสนุนทำโบดำมาติดแม่บ้าน อ๋อที่โบที่สวยนะครับติดให้แม่ทัพกำแพงเพชร แม่บ้านกำแพงเพชรแม่บ้านทุกคนนะครับแม่บ้านทุกคน
ขออนุญาต
ขอบคุณนะครับ
โอเคนะครับขออนุญาตเหมาอ่านรายชื่อนะครับ สุทธิพันธ์คำอ้าย100 บาท ครอบครัว105นะครับกอง105เหมามา800 บาท นิทัศน์คำล่านะครับ200 บาท โสพลอำไพ ภาคนะครับ105 100 บาทอ่านให้หมดเลยนะครับ สมศักดิ์พงศักดิ์มาประสบ100 บาทระหว่างรอนางรำนะครับ นางรำออกมาเลยนะครับเดี๋ยวระหว่างอ สงกรานต์100 บาท สมพงษ์เต้นรถสลบบาท200 บาท กิตติแย้มนิยม100 บาทรอบละ100นะครับสาโรจน์แสงทอง100 บาทนางรำออกมาเลยนะครับนางรำออกมาเลย จิรชัยหรือเปล่า จิรชัยแป้นจันทร์100 บาทนะครับเหมา สุเมธอินทศรี200 บาท ประสิทธิ์โสภาวัง500 บาท อุดรนะครับ104พิตยา ร้อยเอกสุทัศน์นะครับ200 บาท104
104 104ครับ104
ร้อยเอก สุทัศน์เหรอ สุทัศน์ชัยชนะ200 บาท เพียงกายสุภา100 บาท เอารอนางรำก็รอนางรำเอานางรำเชิญเลยนะครับเดี๋ยวรำฟรีนะครับ เจษฎากันสุข 1,000 บาท
ขอเสียงปรบมือให้กับพ่อเลี้ยงเจษฎาครับ
105นะครับ สุวัฒน์จงเทียนนะครับ100 บาท สีไพรมากรนะครับ100 บาท จีโรดนะครับกอง106 100 บาทนะครับเดี๋ยวรอนางรำครับกำลังรอนางรำอยู่ไพบูลย์ปัญญาดิลก100 บาทนะครับ บุญช่วยธงสิทธิ์เชิดหรือเปล่าขอโทษทีถ้าอ่านนามสกุลผิด200 บาทนะครับ ตินพัฒน์500 บาท ชาวแตงน้อย200 บาท พัสกรจแรม500 บาทขออนุญาตเหมาลำคนเดียวนะครับสถิตอินที่มา500 บาท วินัยธรรมอินน้องฉาง200 บาท นางรำมาหรือยังครับนางรำมาแล้วนะครับธนาคารผู้กองหู300 บาท โอ้ สำรวย จันทัพ200 บาท ปลาส้ม300 บาท สิทธิพลนะครับบ้านพ่วง100 บาท เกียงไกรอินตางามนะครับ500 บาท พระเอกสงัดใจฉ่ำ500 บาท ประทวนพุ่มพึ่ง100 บาท เหมานะครับมาสุรพล99 100 บาทนะครับมีส่วนร่วม บุญยังอินทรังสี500 บาท สมศักดิ์ชมเย็น500 บาท สุพจน์ วีรพจน์มนกลม500 บาท พ่อใหญ่มโนดนะครับ300 บาท โอ้ ชูชาติศรีรัตน์200 บาทนางรำมาหรือยังนางรำเชิญเลยระหว่างรอนางรำครับมีสูตรนะครับมีสูตร104 500 บาทมีสูตร104ธนิชชาเดช300 บาท โอ้โห มาน้อม100 บาท พลพลกรุงเทพ100 บาท สมใจประเสริฐพัฒนา200 บาท พิญโยคุ้มดี100 บาท ประสิทธิ์ขันเพชร500 บาท เสน่ห์เกตปทุม100 บาท สีภัยมากร100 บาท ไม่ประสงค์ออกเงินนะครับ <laughs> รวมแล้ว 14,930 บาท
ครับขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆรุ่น11ของเราฮะ
ธเนศให้มาอีก100 บาทเป็น 20,000เอาเชิญเลยนะครับช่วงนี้เหมาลำฟรีนางรำมาแล้วนะครับเหมาเลย
เชิ ญคุณนาย
รุ่น11เหมาเลยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการนะครับ ท่านรองผู้ว่าการมาเปิดฟอยหน่อยนะครับ
รอง ท่านรองผู้การท่านธงศักดิ์ศรีปุตตา
เชิญท่านรองมาเปิดฟอยหน่อยนะครับ
เปิดฟอให้กับ เปิดฟอให้หน่อยครับท่านครับ
รำฟรีตลอดงานและตลอดไป
ครับครับผม
จบจากงานรำอีกประมาณ1 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามอบธงรุ่น
มอบธงรุ่น
มอบธงรุ่นให้กับกำแพงเพชรรับไป
มอบธง เดี๋ยวเราสนุกสนานกันไปก่อนพักหนึ่ง
เอาช่วงนี้ เอาเพลงสนุกสนุกกับเชลเล่
สุดท้ายเราจะมอบธงลูกอีกมีพิธีการอีกช่วงหนึ่งครับ
เชลเล่แอนคอนเสิร์ตนะครับปล่อยเพลงสนุกได้เลย เอาทุกท่านนะครับขอเชิญเลยตอนนี้ท่านรองมาแล้วนางรำเชิญเลยนะครับ เชิญเลย ช่วงนี้เราปล่อยเพลงสนุกเลยนะครับลุย เลย เอามีเข้ามาอีกนะครับเป็นแม่บ้านร้อยเอกถนัดแล้วก็แม่บ้านของเฉลียว101นะครับถนัดโลกอีก500 บาทปรบมือโอ้โหเรียกว่ากระแส โอ้เราไลฟ์สดอยู่นะครับเอาดนตรีพร้อมไหมครับตอนนี้ท่านรองให้เกียรติมาเปิดฟอร์เลยนะครับนางรำ เหมาต่อได้นะครับใครอยากจะสนับสนุนกิจกรรม รุ่น11นะครับ รำตลอดฟรีตลอดงานนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ ขาดเหลือนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อนกันไม่ลืมกันนะครับ ขอบคุณประธานแม่บ้านคุณตู่นะครับเอาปบยืนหน่อยเอาปรบมือให้กับคุณตู่นะครับประธานแม่บ้านเป็นทีมงานนะครับเดิน ถ่ายรูปนะครับเอาถ่ายรูปเลยประธานชุมพลเอาถ่ายรูปกันนะครับ แต่พอดนตรีลุยได้เลยนะครับลุยได้เลย แล้วก็ขอบคุณทีมแม่บ้านอุบลแม่บ้านทุกคนนะครับที่มาช่วยเดินนะครับ โอ้แม่บ้านโอ้โหนางลำเป็นไงโอ้โห คุณยางประกบนางลำเลย ดนตรีพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเล่นได้เลยนะครับ จะเจอท่านรองผู้ว่าการมาเปิดฟอร์ให้เราหน่อยเพื่อเป็นเกียรตินะครับให้กับนพต.รุ่นที่ 11 จากโรงเรียนตำรวจภูธร 6นะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับจะได้ สนุกสนานกันอย่างต่อเนื่องครับโอ้ปีนี้เจอกันที่อุบลปีหน้าไปลำวงย้อนยุคกันที่กำแพงเพชร เดี๋ยวลำวงอีกสักครู่นะครับพอลำวงหายเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีมอบธงนะครับ ทีมกำแพงเพชรเตรียม ดนตรีพร้อมเล่นได้เลยนะครับเล่นได้เลยข้างล่างนี่ก็ ลุยเลยลุยเลยเชื่อ ลุยเลยครับเด้งเลยครับแม่เป็นเด้งได้เด้งได้นะครับ สองเด้งสามเด้งไม่เป็นไรนะครับแปดบล็อก8 9เด้ง เชื่อ
ไปกันในช่วงนี้ครับสามชา กับทีมงาน gerry ครับ รำวงอีสานบ้านเฮาไหม จังหวัดอีสานอีสานรำวง มาฟอนอีสานอีสานบ้านเฮาครับเป็นรำวงพื้นที่อีสานบ้านเราแล้วกันช่วงนี้ครับมา โอ้ดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงฟ้า แอบแอบเขียดชนะร้องยามฟ้าของหวนหวนเขียดโมเขียดข้าคำเตือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยประทวนฝนตกมาสู่อีสาน โมยาตีตักแก่ถูกคนแลเขียวตระการใครเคยเสร็จจากการเล็บยาอ่อนตามคันนารุ่งแจ้งพ่อคุกโรตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรถไปหัวนาเรียบน้ำฟ้าความน้ำ ฝน อีสานบ้านของเฮา อาชีพเอาแต่นา
ฮัลโหลฮัลโหล
เอานา สู่ฟ้าฝนเห็นนาไรบ่ได้สาเห็นนาไรบ่ได้
อ๋อเอาเลยนะครับ เอา มานางรำเชิญเลยแม่บ้านเชิญเลยนะครับ
อาพ่อ
โต๊ะด้านหน้าเดี๋ยวถอยหลังหน่อยได้ไหมครับ
โอ้เด้อ
เชิ ญเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
ขออนุญาตขยับโต๊ะถอยหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โอ้นอลาโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอลาโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้
ถอยหน่อย เดี๋ยว ขยับถอย
นอ
มันแคบ
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ้กลอมลำเนา ผักเป้งผักกระดาวผักกระโดนและผักอี
ขยับหน่อยขยับหน่อย ขยับโต๊ะถอยหลังหน่อย
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีพอกิน
ช่วยขยับถอยหน่อย ถอยนางรำหน่อย
ฝนแล้งแห่งแผ่นดินห้วยเมืองน้องแห่งเดือนอา
เชื่อเอาแล้ว เด้งแล้วเด้งแล้ว
มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเลิกการ
โต๊ะด้านหน้าเดี๋ยวขยับเปิดเวทีให้นางรำหน่อยนะครับ
นับวัน จะกลับมาไอ้บ่าวสาวไหลเข้าตรง
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
เสียงแค่กล่อมเสียงสุดตุ้ม
ขอบคุณมากเดี๋ยว
ลุกตุ้มอะไรแตรลุกตุ้ม
ช่วย
เสียงแค่กล่อมเสียงสอนแล้วอ่อนที่แลออกมาเด้อมาช่วยกันคอ
ขยับหน่อย ขยับให้นางรำหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลัง
อีสานนอ บ้านขอ
มาลงช่วย
งเรา
หน่อยช่วยหน่อย ช่วยหลบนางรำหน่อยโอ้โหนางรำมาเต็มเลยถอยหน่อยถอยหน่อยครับ เดี๋ยวทำเรื่องถอยหลังหน่อย ถอยหลังนางรำเหนียนางรำหน่อย
บอลมันบาทในช่วงนี้ครับจากจังหวัดระบงอีสานครับ ขอบคุณครับ
โอเค ขยับนางรำ แบ่งไว้แบ่งไว้เด้งไปน้องแม่มึงเด้งไว้ สองเด้งสามเด้งไม่เป็นไรอย่าไปเจอป๊อกแปดเก้าเด้ง
โม
เชื่อ
โอ้
ธงมาสะบัดได้เลยครับธงนะครับ
โอ้นอลาโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอลาโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอลาโอ้นอโอ้
ธงวางร้อยเอามาโชว์ได้เลย เอาธงมาโชว์กันหน่อย เชื่อยังไง มีแม่เด้งหน่อย
ปวดไอ้มนเสียงกบร้องโอ้กลองลำเนา
เชื่อ เชื่อ
ผักเล้งผักกระดาวผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีพอกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งแดนอา มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อละอย่าเลิกงานนับวันจะกลับมาให้บ่าวสาวไหลเข้าเรือนตรง เสียงแค่กล่อมเสียงสูงตุ้มลุกตุ้มอะไรแตรลุกตุ้ม เสียงแค่กล่อมเสียงโซอ่อนแล้วอ่อนนี่แหล ว
สรุปแล้วนางรำ
มา มาช่วยกันก่อ
ในวงไปไหนหมดเนี่ย
อีสาน
เหลือแต่นางรำรุ่น11ทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้
บ้านขอ
ย
งเขา
นางรำ มีแต่นางรำรุ่น11โอ้โห เอาเด้งหน่อยพี่พลพลเด้งหน่อยพี่ตะบน เด้งไว้เด้งไว้ เชื่อเยอะเยอะ
จังหวะระบบอีสานอีกสักเพลงแล้วกันครับพื้นเมืองอีสาน
จัดไป
พื้นเมืองอีสาน
นางรำหมดหายไปไหนหมดเหลือแต่นางรำแม่บ้านรุ่น11
ฟ้อนยาวๆกัน
เชื่อ
เฮ้ย
โยกไว้ครับโยกไว้โยกเอาไว้
พี่นางเอ๋ย
มาแล้ว
ไผว่าเมืองอีสานเล็กให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง
มองไป
บ่เห็นบ่ พี่น้องหน้าเวทีมีแต่ผู้มากวน กวนกันอยู่มืดมืดจักสิแรงได้จังใดจักสิแรงได้จังใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมา คุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวอยู่แป้งดีเดือนหกฝนตก ปล่อยเข้าพวงบ้านสามีบักตัวอายเสียงสีเดือนสี่เข้าสู่ป่าแขนคอไม้ไผ่ขึ้นต้นไม้เป็นทางทางไม้กับยานางกับสีโพง ผักเป็นผักกระโดนผักเตียวงนแมนอยู่ใส ฝนลงขึ้นไปก็อึดยาก มาแล้ว อีสาน เออ แลงแต่ก่อนคนใจกว้างบ่าวสาวไปเมืองหลวงขอให้เจ้าขึ้นถิ่น คืนมาถิ่นบ้านบานอีสานสาดให้พวกเครื่องพี่น้องเอ๋ย พื้นเมือง ประเพณีเดือนเจียงยี่บุญเข้าพรรษาพ่อแม่พาพระดำเดือนสี่น้ำพาแห่กันล้อนเดือนห้าเป็นสงกรานต์นมสาภาสาดานกันเดือนหกเข้ามาผ่านบุญบังไฟมวลละลายรับจากบุญตกบุญกระเทียนบานไกลไกลบักหุและตะไลเสื่อนหัวใจหาวิลีอีสานรวยน้ำใจไม่เลือกได้จนเรือกินบันไฟนี้เกลือบ้านเหนือมีเขารักเราสุดซอยลี รวดเร็วทีเดียวอีสานเที่ยวยังกลับมาสร้างความดี ผู้อีสาน บ้านนา ขอเสียงคนมากมวลแน่เลย ความสุขค่ะสุขกายสบายใจจงมีแก่ทุกๆท่าน สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงแจ่มใส บรรยากาศการต้มพีต้มหอบรวมรุ่นวันนี้นะคะ
ป๋าละว่าสอยวัดตำรวจให้แน่
สอยอะไรนะ
สอยแบบวัดตำรวจ
อ๋อ
สอยหน่อยดิ
สอยพี่น้องตั้งสอย เอาแบบไหนดี
แบบตำรวจนี่แหละ
สาวตำน้อยบ่หูจักตำรวจว่าริน บัตรเขาจับไปนอนกิน อะไรนะ มาต่อหายได้เดียวนี่
ไปกันต่อครับในช่วงนี้ครับไปแบบแม่พวงมะนาวแล้วกันครับขอระวงกับทีมงานแล้วกันเด้อ แม่พวงมะนาวก็น้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลเรียมตา คิดถึงพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มา พอรักน้องอย่าเดินมาแต่ไกล แม่พวงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพร มหาสารไว้ฟังจะจากวิบา ก็พี่ก็เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็น จงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้ ชาวนา แม่พวงมานาตอนน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลเรียมตา เรือนหัวสร้างรอการดา เรือนหัวผูกรอการดา ท่านมาจะมาวิวาให้สุขเอ้ย ป้าป๋าเราสู้แม่พวงมะนาวหน้าเวทีให้ได้นะป๋าจ๋า อันนี้เป็นแต่แม่พวงมะนาวแม่พวงมะยมทั้งนั้น
ชอบพวงไหน ชอบพวงไหนเลือกได้เลยไหม
ชี้เอาชี้เอา
เชี่ยวเชี่ยว
ตัวพี่ก็เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็น จงได้เมตตา ถึงแม้แกสักนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้มี ชาวนา แม่พวงมานา ตอนน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลเลียมตา เรือนหัวสร้างรอการดา เรือนหัวผูกรอการดาฉันมาจะมาวิวาให้สุขเอ้ย สุดยอดครับเนรมิตหน้าเวทีตรงนี้เป็นฟอร์ลำวง
ใช่ค่ะ
ตามใจเจ้าภาพสั่งมากับทีมงานเชอรี่เอา
พิเศษตามคำขอ
ไปหาสาวโรงงานฉันทนาที่รักกันต่อแล้วกัน ไปหาแม่ฉันทนาในจังหวะนี้แล้วกันครับผมช่วงนี้ครับบทเพลง ในชุดรำวงกับทีมงานครับ แต่เป็นในจังหวะสามช่าครับผม บทเพลงที่ยังคิดถึงครับผมช่วงนี้ ปิดไฟใสกลอจะคงนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายเรารีบทิ้งไปโรงงานพบมา ถึงคนชื่อฉันทนาที่เคยส่งตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีต้องขอโทษทีเพราะความรู้นา หากท่านพูดนะไม่ถูกหัวใจหรือไม่เชิญชามขอโทษยกโทษถ้อยคำที่ผมเรียกมาบอกรักคุณมา หากผิดพลาดไป อภัยเธอฉันทนา ของคนบ้านป่าถ้อยวาจาไม่หวานที่ใจ ใส่สะโพกกันไว้ช่วงนี้ครับผม ถ้าไทยลายเส้นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ ถ้าคุณเกลียดฉันไม่อาจดันลาและยนทิ้งได้ หรือเอาไปจิกเผาไฟยังเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปมาว่ามอบดวงใจสาวโรงโทภา ผมจะเอาไว้บูชามอบความศรัทธารักจนไฟปราณ จะปักหัวใจหัวใจรักคุณนานนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา ถ้าไทยลายเสนะขอส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ ถ้าคุณเกลียดฉันไม่อาจดันลาและยนทิ้งได้ หรือเอาไปจิกเผาไฟยังเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยส่งรูปมา ว่ามอบดวงใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชามอบความศรัทธารักจนไฟปราณ จะปักหัวใจหัวใจรักคุณนานนาน
แน่ใจ
รักแต่สาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา
เชื่อ
ฉันธนาไปแล้วไปหาแม่ปูไข่ไก่โหลกันต่อแล้วกันช่วงนี้ครับ
อ่ะ แล้วแต่จะพาไปเลย
บทเพลงในชุดของโบเราวงกับทีมงานเชอรี่คอนเสิร์ตและกันช่วงนี้ครับผม